คาเฟ่รังนกและของฝากสุขภาพเปิดใหม่ในหาดใหญ่ทำเลนี้อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่หาง่ายและตอบโจทย์คนรักสุขภาพไม่ว่าจะซื้อทานเองหรือซื้อฝากเยี่ยมไข้นะไม่ว่าจะแวะมานั่งทานที่ร้าน
หา นะคะ
หรือท่านใดจะแวะมาซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มรังนกคุณภาพดีเรามีหลายแบบหลายราคาเลยค่ะ และรุ่นดีไซน์แพ็กเกจไม้สวยหรูนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ลูกค้าชอบมากเนื่องจากราคาเริ่มต้นแค่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และทางร้านก็มีบริการเยี่ยมไข้เฉพาะที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ด้วยนะคะ ใครสนใจแต่อยู่ไกลหรือไม่สะดวกสอบถามรายละเอียดได้เลย สินค้าของทางร้านโดดเด่นด้วยความเป็นสูตรสุขภาพหวานน้อยทุกรายการ สินค้ากลุ่มรังนกแห้งเราก็มีค่ะ เครื่องดื่มทุกชิ้นผ่านการรับรองจากอย.และฮาลาลอิสลามทานได้ พิกัดหาง่ายตรงข้ามประตูเซเว่นอีเลฟเว่นและแบล็คแคนยอนโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ ที่เห็นเป็นบรรยากาศส่วนแรกนะคะ ยังมีอีกฝั่งกำลังจะเปิดในไม่ช้านี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาพูดถึงเมนูในร้านคร่าวๆกันนะคะ ตัวอย่างเมนูกระเพาะปลาซีฟู้ดน้ำแดงยาจีนแค่หนึ่งใบแดงเท่านั้น และนางเอกของเรารังนกในมะพร้าวเผาหรือรังนกตุ๋นสาลี่แอปเปิลราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเองค่ะ รังนกตุ๋นสูตรคลาสสิกก็มีนะคะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เลือกเมนูที่ชอบได้เลยทางร้านเสิร์ฟคู่กับน้ำส้มออร์แกนิกฟรีหนึ่งชุดแบบนี้เลยค่ะ
ทาง
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในแพ็กเกจแบบนี้จะซื้อทานเองหรือเยี่ยมไข้ก็ได้ยังไม่หมดค่ะ
ยัง
เมนูแปะก๊วยนมสดพุทรานมสดแค่ หกสิบ บาทก็มี และร้านสาขานี้เป็นสาขา สอง ของร้านไทรุนรังนกนะคะ อยู่ตรงข้ามป้ายแบล็คแคนยอนและเซเว่นอีเลฟเว่นเลยค่ะ สาขาหนึ่งเราอยู่ในเมืองตรงทำเลตลาดใหม่นะคะ สะดวกสาขาไหนมาเลือกทานและเลือกซื้อของฝากสุขภาพได้เลยค่ะ นี่เป็นหน้าร้านจากภายนอกนะคะ สวยงามสว่างหาง่าย อย่างที่บอกนะคะ ร้านฝั่งนี้จะเป็นร้านคาเฟ่รังนกและของฝากสุขภาพ และ coming soon ร้านติดกันนะคะ เราจะเปิดเป็นร้านจัดกระเช้าผลไม้กระเช้าของขวัญจัดได้ตามงบประมาณและสีของหน่วยงานของคุณเลยค่ะ ร้านสาขาสองเราก็เปิดทุกวันนะคะหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มค่ะ